สวัสดีครับครูปวริศ ป้อมภาษา ผมนายชุติพงษ์ เวษาสิทธิ์ม.5/13 เลขที่25วันนี้จะนำเสนอ ประกอบด้วยอินโฟกราฟิก เกี่ยวกับ <coughs> วิวัฒนาการของศาสนา วิญญาณนิยม ในภาษาลาตินแปลว่าชีวิตจิตใจ วิญญาณ และลมหายใจ ความเชื่อ ทางศาสนาที่ว่า วัตถุสิ่งของสถานที่หรือสัตว์ทั้งหลาย ต่างมี สารทัศน์ทางจิตวิญญาณเป็นที่ เอกลักษณ์ของเฉพาะตน สมัยมนุษย์ยังท่องเที่ยวไปตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อล่าสัตว์ หรือ เก็บรวมของป่าและสื่อสารกับวิญญาณ ของธรรมชาติ ในแง่นี้ความเชื่อแบบศาสนา เยมันหรือ ลัทธิ ที่นับถือพ่อมดหมอผี จึงมีความ เกี่ยวกับและเป็นส่วนหนึ่งของระบบความเชื่อแบบวิญญาณนิยม ต่อมาเทวนิยม มนุษย์ได้ทำความเข้าใจว่า วิญญาณมีความศักดิ์สิทธิ์และพิเศษ จึงเรียกวิญญาณเหล่านี้ว่าเทวดาหรือเทพเจ้า เทพเจ้าเหล่านี้จะสถิตตามธรรมชาติทั่วไป จึงเกิดการเรียกว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอัคนี พระคงคา เป็นต้น และความ และเคารพที่ตนนับถือเช่น บิดา มารดา บรรพบุรุษเมื่อตายไปแล้ว จะเป็นเทพ จะสิงสถิตตามที่ต่างๆ เช่น บ้าน เรือน หรือที่เรียกว่าเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง หรือผีบ้านผีเรือน ต่อมาเทวนิยม ยังเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็น บุคคลหรือ ผู้มีอำนาจ และจัดการโลกและ เอกภาพ แนวคิดตาม แบบแผนที่อธิบายพระเจ้าในเชิงเอกเทวนิยม ซึ่งปรากฏใน ศาสนา ยูดาห์ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาฮินดู แต่ พระเจ้ามิได้ทรง แทรกแซงโลกตามธรรมชาติ และมนุษย์รู้จักพระองค์ได้ด้วยการใช้เหตุ ส่วนสัพพเทวนิยม เชื่อว่า สรรพสิ่งคือพระเจ้า และ พหุเทวะเชื่อว่าเทวดาหลายองค์ แต่ละองค์มีอำนาจต่างๆ กันไป อเทวนิยม อเทวนิยมคือ ทัศนะที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า และเชื่อใน กฎธรรมชาติ ตรงข้ามกับเทวนิยม ซึ่งเป็นมนุษย์ มองของมนุษย์ไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่ รวมถึง ปรากฏการณ์ที่ไม่ อาจรับรู้ได้ด้วยประสบการณ์ ปราศจากเทพ ถือเป็นคำหยาบที่ใช้เรียกผู้ปฏิเสธเทพที่สังคมบูชากัน หลังจากมีความคิดอย่างอิสระ ความสงสัยวิทยาศาสตร์ และการวิจารณ์ศาสนาเพิ่มขึ้นแล้ว การใช้คำนี้ก็มีความหมาย อย่างแคบลง บุคคลกลุ่มแรก เริ่ม ถือว่าตนเป็นผู้ที่ไม่เชื่อ เรื่องพระเจ้าโดยเรียกตนว่า ผู้ถือเทวนิยม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ